จำเรียกสู้ไม่เอาบอลโปรโนกันปรปฏิสิมแม่ทัพภาคที่สองสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและกองทัพแม่ทัพภาคที่สองผมยอมแล้วผมสู้ไม่ได้ผมก็อยอมแพ้อะไรทําพวกผมรุมแรงแพ้เอาเอสพบมาบิน ทิ้งระเบิดตุ้ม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 นะทำไมไม่ส่งตามพวกผมบ้างกองทัพน้ำปุชชาพวกเม่นเราเนี่ยไม่มีเครื่องบินแต่พวกท่านนีะแย่เลยเมื่อวานนะมาถึงกับตุ้ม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 อ้นี้ก็มาตุ้มตุ้มตุ้มไม่พูดไม่จกกันเลย ยิ่งปืนใหญ่มาทั้งวันย,วยิ่งมันด้วยนะปืนใหญ่แม้นไ,ไม่มีมีแต่ไอปีเอ็มยี่สเอ็ดหกสิบปีที่แล้วมันจะไปยิงทูกอะไรต้องขอโทษที่ยิงไปทู่กรงพยาบาลของท่านเพราะทหารของผมมันไม่มีประสบการณ์ มันได้คองเรนไหมมันยิงยังไม่เป็นเลยยิงไปด้วยมันไปไล่สดด้วยนะเข้าก็ส่งไอพ้พิกัดไปให้เครื่องบินหนะมักทิ้งระเบิดไอ้ตรงไหจะรวเเานล้านะทั้งจุยกระจายเลยกูบอกแล้วว่าตอนรบกันนะอน่ยจะไล่สดมันจะไล่สดไปหาไม่ไอ้นี้ โอ้ยมาอมันมันดอไอ้ฮุนเซนมันก็บินนี่ไปเกาหลีแล้วมันปล่อยพวกพมองนรบกามจะทากรมชาวบ้านก็อพยพกระจายเหมือนแล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มีน้ำเลยไอทหารชชยแน่ร ไม่มีอะไรจะเต็มกินแล้วนะยอมยอมไม่บาดยอมไม่บ้องก็ไม่ทือบาดผงยมเลยอย่าทำบาดวกผมเลยทาหารกัมพูชาตาดำดำประชาชนกัมพูชาตาดำดำจะตายหมดประเทศแล้ววันนี้ตั้งแต่เช้าตีห้าเลยยิงเข้ามาอีกสามร้อยลูก กระจายหมดเลยมเม่นะทำไมไม่มีมนุษยะทําเลยนะ, <c oughs> ะ,ะ,ะ,ะวันนี้ผมก็ไปกอเจริจาโทรศัพท์ไปหาแม่ทาป้าดีกว,ว่ากอเจริจายอมไ้แล้วสงบสึกเถอก็ไม่คุยกับพมอมาก็ไม่คุยลบกันก่อนพวกมึงยิ่งโรงพยาบาลรู้ทำไม โอ้ยผมขอโทษลูกน้องผมมันยิ่งมั่วมันยิ่งสเปซปาไปตัวเลยนะเออผมขอโทษชาวไทยทุกคนขอโทษแม่ทัพภาคที่สองผมยอมไปแล้วผมไม่มีอะไรจะเส้อทันหรอกยอมอ้ยคราบ